เราคิดว่า
ครับ
Z Edition เนี่ยสามารถที่จะแต่งได้หลากหลายไม่ใช่เฉพาะรถเตี้ยอย่างเดียว เราก็เลยเอามาลองแต่งดู แต่ตัวนี้เนี่ยเราแต่งแบบสไตล์
ครับ
cross
สอง step ครั้งแรกเลยที่ผมเห็นก็คือมี
ครับ
skirt
ใช่ครับ
รอบนี้มีบันไดเพิ่มเข้าไปอีก
มีบันไดด้วย ถ้าเป็นบันไดเดิมเนี่ยพอเราใส่ skirt ขึ้นไปเนี่ยจะเหยียบขึ้นยากเพราะว่าพื้นที่จะเหลือน้อยลง เราก็เลยทำบันไดขึ้นมาใหม่เพื่อให้การเหยียบเนี่ยครับได้เต็มเท้ามากขึ้น
แล้วสีเนี่ยคุมโทนให้อยู่ในรูปลักษณ์ของตัวสีเดิม
ถูกครับมันควรจะมีสีในรถอยู่ประมาณสัก
นะครับ
2-3
ครับ
ครับ แค่นั้นพอครับ
ไม่งั้นจะดูเวอร์วังไปแล้ว
มันจะดูแบบลิเกไปเยอะเกิน
<laughs> คันนี้สิ่งที่ผมขอเฮียคือบอกเฮียผมเห็นคันนู้นน่ะมีคิ้ว
ครับ ครับ
ผมก็อยากได้คิ้วในคันนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นี่เฮียจัดให้ สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเจ้า Hilux Revo-D Z Edition ของผมมาแต่งชุดแต่งก่อนหน้านี้นะครับเราเคยมาที่นี่กันแล้วนะครับที่นี่นะก็คือ Ter studio นั่นเองที่เรามาถ่ายเมื่อครั้งที่แล้วเป็น Toyota Yaris นะครับที่เป็นคันสีฟ้านะครับเราจะได้เห็นเลยว่าชุดแต่งเนี่ยสวยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับคือเฮียแกเก็บได้สวยมากๆนะครับเราก็เลยให้เฮียเนี่ยออกแบบชุดแต่งให้เรานะครับแล้ววันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเอารถเนี่ยมาทิ้งไว้ให้เฮียออกแบบเรามาดูโรงงานนะก็มาเห็นรีโว่เนี่ยตกแต่งหลายแบบหลายสไตล์มากๆนะครับอีกหนึ่งคันก็คือคันข้างๆของเราคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถของเฮียเองเป็น Toyota Hilux Revo D Z Edition เหมือนกันนะครับซึ่งเฮียเนี่ยแปลงหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวนี้เราจะไปคุยกับเฮียเตอร์กันว่าที่มาที่ไปของ Ter studio เป็นยังไงแล้วก็ภายใต้แบรนด์ชุดแต่งของเฮียมีอะไรบ้างนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกับเฮียครับไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ็ม
แนะนำตัวกันหน่อยครับเฮีย
สวัสดีครับผม Ter studio นะครับ
เมื่อครั้งที่แล้วเรามาเจอเฮียกันไปแล้ว
ครับ
นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเรามาเจอกับ Toyota Yaris
ยาริสตัว Wide Body
ต้องบอกเลยว่าคอนเซปต์นั้นเนี่ยปัจจุบันมาอยู่ใน Toyota Yaris One Make Race ไปแล้ว
ใช่ครับ ก็คือตัวนั้นเป็นคอนเซปต์หลังจากนั้นเนี่ยครับก็ต่อยอดนะครับ ก็คือมาทำตัว One Make Race แต่ One Make Race เนี่ยจะไม่ได้ Wide Body เท่านั้น
อ๋อก็คือเหมือนย่อสเกลลง
ครับผมครับ ย่อสเกลลงครับ
นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือ wide body แบบโป่งใหญ่
ครับ
ล้อต้องออฟเซ็ตยื่นๆ
ยื่นๆดาวแบบรถแข่ง GT หรือว่า WRC อะไรอย่างเงี้ยครับครับ
ก็คือเป็นแนวรถคอนเซปต์
ใช่ครับ
นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเฮียเนี่ยทำในเรื่องของชุดแต่งมาโดยเฉพาะ
ทำเกี่ยวกับชุดแต่งมาก็จะ 20 ปีแล้วมั้งครับ
โอ
ค้รับ ตอนแรกเนี่ยเราจะทำพวกแนวรถแปลงก่อน
ครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มาเริ่มทำพวกชุดสเกิร์ต
อ๋อ
ครับ ก็ ที่เด่นๆนะครับก็จะเป็นแบรนด์ได68ครับ แล้วก็จะเป็นวาซูมา
ครับ
ครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นรถไฟฟ้าครับ ก็ใช้แบรนด์มาคอส Hilux Revo ก็จะเป็นวาซูมาวาซูมา X วาซูมา XT ครับ
ถ้าเป็นได68ก็จะอยู่ในพวกรถเก๋ง
ใช่ครับ
นี่คือเจ้าของตัวจริงนะครับแล้วก็อยู่ภายใต้เตอร์สตูดิโอ
ครับ <laughs> ครับ ใช่ครับ Ter studio จะเป็นสำนักออกแบบที่จะออกแบบพวกชุดสเกิร์ตแล้วก็ออกแบบ
นะครับ อ๋อ
ทุกๆอย่างนะครับที่เราจะทำขึ้นมาครับ
ครับ เมื่อคราวที่แล้วเรามาเห็นเลยเฮียจะค่อยๆปั้นดินขึ้นมาก่อน
ครับ ใช่ครับ
ลองเทียบลองทาบกับรถ
ครับ ใช่ครับ
ว่ามิติไหนโอเคไหมอะไรยังไง
ครับเราจะดูที่การปั้น
นะครับ
clay เราจะเห็นภาพเสมือนจริงนะครับในมุมมองที่เรายืนด้วยทำให้รถที่ออกมาเนี่ยครับมันได้อารมณ์ในการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเฮียก็จะมีชุดแต่งที่แบบเป็น limited หรือว่าเป็นชุดที่แบบเฮียอยากจะทำของเฮียเอง
ใช่ใช่
นะครับอย่างเช่นคันนี้
ครับ
นะครับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo D Z Edition คือดูภายนอกแบบนี้เนี่ยทีแรกเราก็มองว่ามันต้องเป็นตัวสูงแน่ๆ
ใช่ครับ ครับ
แต่ผมไม่เห็นรูล้อเป็น5 รูก็คือเป็นตัวเตี้ยเลยแล้วทำไมเฮียถึงตกแต่งให้มันกลายเป็นสไตล์เหมือนตัวสูงโหลดเตี้ยอย่างนี้เฮีย
5 รู จริงๆคันนี้มันเคยโหลดเตี้ยมาแล้วแต่ว่า ขับลำบาก
ขับยากใช่ไหม
<laughs> สงสารล้อ
อ๋อ
<laughs> ล้อแพง
ก็เลยมาเปลี่ยนทรงเป็นทรงนี้ครับ
ครับ เราคิดว่า Z Edition เนี่ยสามารถที่จะแต่งได้หลากหลายไม่ใช่เฉพาะรถเตี้ยอย่างเดียวเราก็เลยเอามาลองแต่งดูแต่ตัวนี้เนี่ยเราแต่งแบบสไตล์
ครับ
cross country ก็คือไม่ได้สูงแบบออฟโรดให้ขับไปไหนมาไหนสบาย
เฮียเนี่ยจะใส่ลูกเล่นแล้วก็ detail นะครับในเรื่องของชุดแต่งไปทั้งคันเลยคันนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างครับเฮีย
ครับ เริ่มแรกเลยแปลงหน้าเป็น Fortuner ก่อน
นี่เป็น Fortuner อันนี้เป็น GR
ครับ GR เปลี่ยนฝากระโปรงเป็นคาร์บอน
ครับผม
ใส่สเกิร์ตหน้าเข้าไปด้วย
อันนี้ก็คือเป็นสเกิร์ตหน้าของวาซูมา
ใช่ครับ
ที่ใส่กับ Fortuner ก็คือใส่กับตัว GR โดยเฉพาะ
ใช่ครับ Legender ก็มีเหมือนกัน detail ของการประกบอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ก็คือสมมุติถ้าเกิดว่าใครใช้ Fortuner เนี่ยสามารถที่จะบอกตัวแทนก็ได้
ได้เลย
ว่ารุ่นไหนอะไรยังไง
ว่ารุ่นไหน ใช่ครับแค่ส่งรูปมาก็รู้แล้วครับเดี๋ยวทางเราจัดให้ได้หล่อแน่นอน
ครับ นี่ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัว GR ธรรมดาเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีลูกเล่นด้านล่างแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นทั้งหมด3สีเลยใช่ไหมเฮีย
ครับ
มีสีขาวสีเดียวกับตัวรถ
ใช่ครับ
สีดำแล้วก็สีเทา
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีโลโก้วาซูมา
มีโลโก้วาซูมาครับผม
แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะที่แบบเป็นครีบ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นี่แล้วจริงๆมันก็จะรับกับตัวสีดำที่เป็นของเดิมของตัวรถ
คิ้วเดิมของ Fortuner แต่ตัวนี้เนี่ยตัวแก้มตัวนี้มันไม่ใช่แก้มของ
ครับ
Fortuner
อ๋อ
ปกติทั่วๆไปที่เขาแปลงเนี่ยครับเขาก็จะยกแก้ม Fortuner มาใส่ได้เลยผมมีความรู้สึกว่า ถ้าใส่แก้ม Fortuner หน้าแล้วหลังเป็นแก้ม Revo มันคนละทรงกัน
อ๋อ
ครับมันจะดูไม่ลงตัวในความรู้สึก
ใช่ โดยปกติทุกคนเขาจะทำแบบนั้น
ใช่
ทีนี้ไอ้ความโค้งเนี่ยมันโค้งคนละแบบใช่ไหมเฮีย
ถูกครับ
และเฮียทำยังไงอันนี้
ผมก็ต้องใช้แก้มตัวหนึ่งของ Fortuner กับอีกตัวหนึ่งของ Revo
ตัดต่อ
มาตัดต่อแล้วก็แต่งเอา
โอ้โหแสดงว่าตรงโป่งตรงนี้ก็คือเป็นโป่งเดิมของรีโว
เป็นโป่งเดิมของ Revo
ครับ
ครับแต่ช่วงนี้ครับก็คือต้องให้เป็นของ Fortuner
รีโวเนี่ยเขาจะไม่มีคิ้วตรงนี้
ใช่ครับไม่มีครับ
มันก็จะเรียบๆไปเลย
ถูกครับ
ทีนี้พอใส่กับตัวสเกิร์ตของเฮียเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องทำคิ้วขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง
ถูกครับ
อันนี้เฮียสร้างขึ้นมาใหม่
สร้างขึ้นมาใหม่สร้างคิ้วนี้ขึ้นมาใหม่
นะครับ
ครับเป็นคิ้วเล็กๆให้ดูแบบเขาเรียกอะไรดูไม่เวอร์มากอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคนชอบแบบเรียบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ดูสวยนะเพราะผมว่าหลายๆคนที่ขับรีโวเนี่ย
ครับ
เห็น Fortuner แล้วอ่ะมันสวยอยากได้คิ้วแต่มันไม่มี
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
อันนี้ก็สามารถแปะเข้าไปได้เลยใช่ไหมเฮีย
ได้เลยครับแปะเข้าไปได้เลยคนไหนที่เป็นหน้ารีโวก็ใส่คิ้วตัวนี้ได้
นะครับ มีด้วยใช่ไหมครับ
มีโมแล้ว
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้ขาย
<laughs> ต้องบอกเลยว่าเฮียเขาของเล่นเยอะมากโตโยต้ายาริสเนี่ย
ครับ ครับ
เฮียเขาทำออกมาเสร็จปุ๊บสุดท้ายไม่ได้ขาย
ไม่ขายครับ <laughs> ไม่กันเดียว
ทำไว้เท่ๆอย่างเดียวเอาไว้โชว์
เอาไว้โชว์ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำให้ได้
นะครับ ครับ ทักเข้ามาได้ที่เพจของ
ครับ
Ter studio
Ter Studio ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็ด้านข้างอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีลูกเล่น2
ครับ ครับ
step ครั้งแรกเลยที่ผมเห็นก็คือมี
ครับ
skirt
ใช่ครับ
รอบนี้มีบันไดเพิ่มเข้าไปอีก
มีบันไดด้วยถ้าเป็นบันไดเดิมเนี่ยพอเราใส่ skirt ขึ้นไปเนี่ยจะเหยียบขึ้นยากเพราะว่าพื้นที่จะเหลือน้อยลงเราก็เลยทำบันไดขึ้นมาใหม่เพื่อให้การเหยียบเนี่ยครับได้เต็มเท้ามากขึ้น
อ๋ออันนี้คือบันไดที่เฮียสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ ใช่ครับสร้างขึ้นมาใหม่
เพื่อ skirt ชิ้นนี้เลย
เอาไว้ใส่กับตัวยกสูงด้วย
อ๋อก็คือใส่กับตัวยกสูงธรรมดาได้เลย
ใช่ครับตัวยกสูงธรรมดาก็ใส่ได้หรือตัว
อ๋อ
wide body ก็ใส่ได้
ครับ ก็คือตัว skirt เนี่ยก็จะออกแบบดีไซน์ให้มีการโค้งเว้า
ครับ ครับ
นะครับไม่หนามาก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาออกทางด้านข้าง
ใช่ครับ
ส่วนตัวบันไดเหล็กเนี่ยก็คือจะเข้ากับตัวโค้งเว้าที่มีมาเลย
ถูกครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะ
นะครับ
CNC อลูมิเนียมใส่เข้าไป ครับ
เฮ้ยสวย
ให้เป็นลายของเรา <laughs> เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันดูมี detail แล้วก็ดูแบบดูมีอะไร
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการยึดน็อตเนี่ย
ครับ
ฝังน็อตสวยมาก
ครับ
นะครับ นี่ ดูไม่ออกอ่ะเอาจริงยิ่งดูยิ่งแบบ
ครับ
ตัวสูงหรือตัวเตี้ย เหมือนตัวสูงเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ด้านหลังเฮียก็จะใส่เป็นตัวเขาเรียก sport bar ใช่ไหมเฮีย
sport bar ยกของ Rocco มาใส่เลย
อ๋อ
สติกเกอร์เราก็ตัดมาใส่ให้มันดูพรีเมียมหน่อย
ครับ
โดยใช้สีทองกับสีดำ
ดูหรู
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็รวมถึงตัว
ครับ
Z นี่ก็เหมือนกัน
Z เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนให้เป็นธีมเดียวกันหมดทั้งคัน
ใช่ครับ
ข้างหลังเนี่ยเฮียก็จะมีคิ้วมาด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพื่อเข้ากับด้านหน้า
ถูกครับ
อย่างชุดแต่งชุดนี้เฮียถ้าใครที่เป็นตัวสูงอยู่แล้วครับสามารถที่จะเอาชุดแต่งเนี้ยไปใส่ได้ไหม
ใส่ได้เลย
รอบคันเลย
รอบคันเลย
ก็ง่ายด้วยเพราะว่าไม่ต้องจัดทรงใหม่
ใช่ครับ Revo D ถ้าตัวปัจจุบันเนี่ยนะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้าเหมือน
ครับ
Rocco แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับตัวนั้นเราก็จะมีตัว skirt
มีชุดแต่งอีก
รับกันอยู่ของ Rocco อยู่แล้วก็จับใส่ได้เลยแล้วก็
อ๋อ
skirt ข้างอย่างนี้ก็สามารถมาใส่ได้เลยบันไดแบบนี้ใส่ได้เลย
ครับ โอ้เรียกง่ายๆว่าจริงๆแล้วอย่างที่เฮียบอกตั้งแต่แรกอะว่า
ครับ
Hilux Revo เนี่ย
ครับ
สามารถตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบมากๆไม่ว่าจะเป็นหน้าเดิมของเขาเอง
โอ้โหเยอะมาก ใช่ครับ
ก็มีตั้งหลายหน้าแล้ว
ถูกครับ
นะครับจะใส่หน้า Fortuner อย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
นะครับใครเคยดูคลิปเราไม่เคยเห็นทรงนี้แบบนี้ที่ไหนแน่ๆนะคันแรกเลยที่มีของแต่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยเป็นสไตล์ของตัวเองเลย
ไม่คิดว่าไม่มีนะ ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วดูดิอย่างคันนี้เนี่ยคือใช้ล้อเป็นล้อขอบ
20
20นะครับแล้วก็ใส่ยางเป็นยาง
ครับ
all terrain
ใช่ครับถ้าเราจะไม่ไปยุ่งกับ body รถนะ
ครับ
หมายถึงว่าพวกแบบ คัสซีหรือซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยครับยาง265 50 20
ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
ด้านหลังก็จะมีเป็นตัว skirt ที่ต่อมานะครับ
ใช่ครับเป็นชาย skirt ต่อมา
ต่อจาก ด้านข้างมา
ใช่ครับ
จนมาถึงด้านหลังเลย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับมีรอยต่อตรงนี้นิดนึงแยกชิ้นแล้วก็มีตรงกลาง
ครับ ทำเพิ่มมา
ทำเพิ่มมา
เพื่อให้รับกับด้านข้างใช่ไหมเหยียบได้อะไรได้
ถูกต้อง เหยียบได้นะแต่ไม่รู้จะหงายหลังเปล่า แต่ก็เหยียบได้
<laughs> จริงๆเฮียทำเล่นๆไม่ได้กะจะใช้งานจริงๆ
ถู กคือเอาง่ายๆว่าไม่รู้จะคิดอะไร
นะครับ <laughs>
ตัวนี้เรามีสเกิร์ตหลังอยู่แล้ว เราก็เลยแค่เสริมให้มันดูรับกับด้านหน้าก็พอจำได้ว่าในยุคเก่าๆอ่ะรถกระบะเคยเห็นมีแบบแนวสไตล์เนี้ยดัดโค้ง
ครับ มันก็รับกับตัวสเกิร์ตที่เฮียออกแบบไว้เรียบร้อยเลยนะ
ครับ <laughs>
ครับอย่างตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่มีขายอยู่แล้ว ถูกไหมครับ
ใช่ครับมีขายครับ
อันนี้เป็นของวาซูม่าเหมือนกัน
วาซูมาเหมือนกัน
นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนี้
ครับ อีกหนึ่งชิ้นก็คือตัวนี้ ไปยืมของไอตัว wide body ที่ตัวยกสูงมา
ใช่ไหมกำลังจะบอกเลยว่าปกติเราเห็นสไตล์เนี้ยคือเห็นในสไตล์ออฟโรดตัวสูง
ครับ ใช่
นะครับอันนี้คือปกติแล้วก็คือเอามาจากตัวสูง
ถูกครับ
นะครับ
ครับ
ก็เป็นตัวประกบใช่ไหมเฮีย
เอามาประกบครับประกบเข้ากับฝาเดิม
นะครับ
ครับแล้วก็มีกาว 3M มีอะไรต่างๆเบื่อๆก็ถอดทิ้งได้ครับ
ครับ
ครับ
ถอดออกได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวไว้มีโอกาสเราจะมาถ่ายเป็นตัวสูงของเฮียบ้าง
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยมาดูตัวเตี้ยก่อนเพราะว่าเราเอาตัวเตี้ยมาทำ
ครับ ใช่
นะครับนี่แล้วดูเด็กลบภาพความเป็นตัวเตี้ยออกไปเลยเพราะตอนนี้คือดูสูงดูเหมือนรถตัวสูงเลยสำหรับใครที่แบบว่าชอบรถตัวเตี้ยแต่อยากได้อารมณ์ตัวสูง
<laughs> ครับ ถูก
สามารถจัดทรงแบบนี้ได้เลย
จัดอย่างนี้ได้เลย
นะครับการแต่งรถอ่ะมันคือการแต่งแบบสไตล์ mix and match นะครับจริงๆหลายๆครั้งอ่ะผมเห็นรถของเฮียก็จะเอาชุดแต่งไอ้ตรงนี้ที่ทำไว้แล้วตรงนี้ที่ทำไว้แล้วแล้วก็เอามารวมๆกัน
ถูกครับ ครับ ครับ ใช่โดยส่วนใหญ่เราก็ชอบมองรถใช่ปะเราก็มองไปเรื่อยๆเราก็มองพอออกว่าเอ้ยมันขาดอะไรเราควรจะเติมอะไรเข้าไปครับ
ครับ อันนี้ก็คือจิตวิญญาณของคนออกแบบชุดแต่ง
ครับ
<laughs> นะครับจริงๆถ้าคนที่ทำชุดแต่งหรือว่าแต่งรถอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นคนที่แบบว่าคิดไปได้เรื่อยๆเนาะ
มีจินตนาการอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ถึงว่าคันนี้นี่จินตนาการหลากหลายมากๆนะครับ
ครับ รวมมิตรเลย
ใช่ซึ่งรถเราเนี่ยเราก็มาคุยกับเฮียตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วแล้วว่าเราอยากให้มีสไตล์ที่แบบว่า
ครับ
clean เรียบๆนะครับแล้วก็ดูแบบไม่เยอะเกินไป
ครับ ครับ
แต่อยากให้มีชุดแต่ง
ครับถูกครับ
ถามเฮียว่าจะทำยังไงเฮียบอกเดี๋ยวเฮียจัดการให้
ครับ เดี๋ยวจัดการให้
นะครับนี่มาดูกันดีกว่า
<laughs> นี่เลย
นะครับของเราเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยชุดแต่งที่เฮียมีอยู่แล้ว
ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับครอบเข้าไป ครับ
อันนี้ก็เป็นของวาซูม่าใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับตรงนี้นะครับเราจะออกแบบให้เป็นเหมือนแบบ คล้ายๆครีบตัวนี้เราก็ทำเป็นช่องลมเหมือนแบบดักลมนะครับแต่จริงๆแล้ว
ครับ
เราตั้งใจทำเป็น daylight
อ๋อ
ครับ
ตรงนี้คือใส่ไฟได้ใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับแต่ยัดไม่ได้ <laughs> มันติดข้างใน
อ๋อคือตั้งใจจะทำไว้แต่มันติดกับตัวกันชนเดิมใช่ไหมเฮีย
ใช่ ใช่มันติดด้านใน
อ๋อ จินตนาการมาก่อน
ครับใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่ายังไงต่อ
หรือว่ากัน
<laughs> นะครับเฮ้ยแต่มันสวยแล้วลงตัวมากเลยเฮีย
ครับใช่
อันนี้คือเราก็ต้องทำสีด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ทำสีตัวรถแล้วส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็ทำสีเป็นดำเงา ครับเพื่อให้เข้ากับกระจัง
เข้าเลยนะ
ครับ
กระจังนี่คือของเดิมของผมนะ
ใช่ครับ ของเดิมใช่ครับ
ครับแล้วก็สีเนี่ยก็คือเป็นสีดำเงาเหมือนกันเลยตรงนี้
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
นี่ด้านหน้าเห็นไหมสวยมาก
ครับ
คือเปลี่ยนลุคของรถด้านหน้าไปเลย
ใช่ครับมันจะดูไม่เวอร์มาก
แล้วสีเนี่ยคุมโทนให้อยู่ในรูปลักษณ์ของตัวสีเดิม
ถูกครับมันควรจะมีสีในรถอยู่ประมาณสัก
นะครับ
2 ถึง 3
ครับ
ครับ แค่นั้นพอครับ
ไม่งั้นจะดูเวอร์วังไปแล้ว
มันจะดูแบบลิเกไปเยอะเกิน
<laughs> คันนี้สิ่งที่ผมขอเฮียคือบอกเฮียผมเห็นคันนู้นน่ะมีคิ้ว
ครับ ครับ
ผมก็อยากได้คิ้วในคันนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นี่เฮียจัดให้
จัดมาเรียบร้อย
ไม่ว่าจะเป็นหน้ารีโวหรือว่าเป็นหน้าฟอร์จูเนอร์
ครับ
คิ้วตัวนี้ก็สามารถใส่ได้หมดเลย
ใช่ครับ ใส่ได้เหมือนกันครับ
อันนี้มันคือแปะเข้าไปเฉยๆใช่ไหมเฮีย
ประกบเข้าไปครับ
ครับ
แล้วก็ด้านในจะมีกาว
อ๋อ
ครับ กาว 3M ครับ
นะครับ
ประกบแล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็มีจุดยึดเข้ากับจุดยึดเดิมของรถ
อ๋อ
ครับ พอขันจุดยึดพวกนี้เข้าไปก็แน่นเลยครับ
โหปกติเราเห็นก็แค่แปะกาวก็แน่นแล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ของเรามี
มีครับมีต้องมีครับ
จุดยึด
เรามองถึงเรื่องของคุณภาพแล้วก็การใช้งาน
อย่างอันนี้เฮียต้องออกแบบใหม่ไหมหรือว่าใช้โมนเดียวกับอันนู้นได้เลย
ก็คือถ้าเป็น Fortuner ก็โมนหนึ่งถ้าเป็นตัวนี้ก็อีกโมนหนึ่ง
ครับ แสดงว่าเส้นสายมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับนี่อันนี้คือตัวคิ้วที่ผมขอเฮียไปแต่ทีนี้พอเราใส่คิ้วไปเนี่ยเราจะเห็นถึงความสูงของตัวรถ
ครับ ครับ
เห็น fitment ชัดเจนขึ้นอันนี้เดี๋ยวต้องไปจัดทรงใหม่
ใช่ครับ ใช่
นะครับแล้วก็ล้อดูหุบไปเลยเพราะว่าเห็นคิ้วแค่นี้เนี่ยแต่มันทำให้รถมีมิติมากขึ้น
ครับ ครับ ถูกครับ
สวยมากเห็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้มันทำให้รถดูมี detail ขึ้นมานะครับแล้วก็สเกิร์ตผมก็ขอเฮียว่าเฮียผมขอสเกิร์ตที่ไม่หนา
ใช่ครับ ถูก
ขอแบบสวยๆเรียบๆนี่ครับเฮียจัดให้ใครอยากได้เรียบๆแบบนี้นะก็สามารถติดต่อเฮียได้เลยตอนนี้ข้างหลังผมว่าทรงมันเริ่มดูสวยมากขึ้น
บางๆ ครับ ตามสไตล์รถซิ่ง ครับ ครับ
ข้างหน้าเนี่ยต้องไปจัดทรงใหม่
ผมว่าระดับนี้โอเคละ
ครับ
ครับ แค่ว่าเราอยากจะให้มันเต็มซุ้มมากขึ้นอีกนิดนึงไหม
ก็อาจจะลอง spacer ออกมา
ก็อาจจะรอ spacer ออกมาอีกสักนิดนึง
นะครับ
ครับ
นี่เพราะที่แรกอะล้อผมอะล้นนิดๆนะครับแต่พอใส่คิ้วเข้าไป
ครับ ครับ
ล้อหุบเข้าไปนิดนึง
หุบไปนิดนึงครับ
ถ้าใครไม่ซีเรียสคือได้เลยแบบนี้
ถูกถูกถูก
ผมว่าสวยสวยข้างหลังนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นทรงเดียวกับตัวนู้นเลย
ครับ ใช่ครับ เป็นทรงเดียวกันเลยครับ ครับ
นี่ก็คือเปลี่ยนตัวด้านหลังออกแล้วก็ใส่ของเฮียเข้าไป
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นของวาซูมาเหมือนกัน
วาซูมาเหมือนกัน ใช่ครับ
ส่วนสเกิร์ตด้านข้างเนี่ยที่มันเข้ามารับกับตัวด้านหลัง
ครับ ใช่ครับ
จริงๆมันก็มีหลายแบบใช่ไหมเฮีย
มีหลายแบบครับ
เพราะอย่างตัวนู้นเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็จะแบบบางๆเรียบๆ
ครับ ถ้าเป็นทั่ว ๆ ไปเนี่ย เราจะใส่เป็นตัวหนา เพราะว่าเขาต้องการให้ตัวรถมันดูแบบเตี้ยๆใช่ครับ
เตี้ยลงไปใช่ไหม
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่ารถบางคันเนี่ยไม่ได้โหลดเยอะ
ถูกครับ
นะครับเขาจะใส่สเกิร์ตที่หนาหน่อย
ใช่ครับ
นะครับอย่างของเราโหลดเยอะเนี่ยอย่างที่เฮียบอกแหละถ้าโหลดเยอะเกินไปเอาจริงนะบางทีก็ขับแบบเจอหลุมเจออะไรมันกระแทก
ครับ ครับ ลำบาก
ถ้าเกิดว่าเรียบๆมันก็โอเค
เหนื่อย ครับ ใช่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 ครับ
นะครับ นี่อันนี้ก็คือในจุดที่เพิ่มเติมเข้าไปดูมีอะไรมากขึ้น
ครับ ถูกครับ
เหมือนมี signature ตอนนี้รถเราก็จะแตกต่างกับรถคนอื่นจริงๆการแต่งรถก็คือการเลือกสไตล์ที่เหมาะกับตัวเอง
ถูกครับ
นะครับแล้วก็หาอะไรก็ได้ให้รถเราเนี่ยไม่ซ้ำใคร
ถูกครับ
นะครับเห็นแล้วจำได้เลยว่ารถเราเอง
ให้เราได้มองรถแล้วเรามีความรู้สึกเรามีความสุข เราได้ขับเรามีความรู้สึก
ใช่ไหมมีความภูมิใจในรถของเราเอง
เท่ ใช่
นะครับวันนี้เราก็มาเพิ่มเติมในเรื่องของตัวสเกิร์ตนะครับจริงๆพอมาคุยกับเฮียเนี่ยผมได้แรงบันดาลใจอีกหลายอย่างเลย
ครับ ครับ
ว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำอะไรต่อเพิ่มเติมกับคันนี้คันนี้เนี่ยแน่นอนเลยตอนนี้เนี่ยขับไปไหนเนี่ยก็ไม่ซ้ำใครแน่ๆ
ครับ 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 ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้อเรื่องยางเรื่องทรง
ครับ ครับ
นะครับรูปร่างหน้าตาชุดแต่งต่าง
ครับจริงๆคันนี้ผมมีทำเบาะมาด้วย
ๆทำเบาะด้วย
นี่
ไหนๆว่าแล้วไปดูกันดีกว่า หาแรงบันดาลใจไปเรื่อยๆ
เบาะไฟฟ้า แต่ว่าเป็นเบาะไฟฟ้าของรุ่นอื่นเอามาใส่
อ๋อ ครับ
ครับตัวนู้นเนี่ยมีดันน่องด้วย
มีด้านน่องด้านล่างด้วยด้านข้างนี่เป็นไฟฟ้าไว้สำหรับคนฝั่งเนี้ย
ใช่ ครับ กดปรับได้สมมุติว่าคนในครอบครัวเราไปใช่ไหมนอนหลับฝั่งนู้นเราก็ปรับให้เขาได้
ครับ ปรับให้นอนได้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยแต่มันก็คุมธีมนะเพราะเฮียก็ยังใช้เป็นสีดำ
ครับ ถูกครับ
นะครับให้เหมือนกับด้านในเลย
ใช่ครับเราเอาภายในหลายอย่างของ Rocco มาใส่ทั้งเบาะ
อย่างพวกแผงประตูอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมครับ
แผงประตู Rocco เรือนไม้พวงมาลัยอะไรพวกนี้ครับก็คือยกของ Rocco มาใส่เบาะหลังด้วย
ครับ นี่ไงบอกแล้วคนแต่งรถเขารู้กัน
ครับ
นะครับก็คือแต่งไปเรื่อยๆจริงๆต้องบอกว่าเฮียเขาไม่ได้แต่งทีเดียวตู้มแล้วจบแบบนี้นะ
แต่งไปเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับ
step รถคันนี้เนี่ยผ่านมาหลาย
ครับ
step มากๆเดี๋ยวเตี้ยเดี๋ยวกลางๆ
ถูกถูกถูก ครับ ครับ
เดี๋ยวยกมาสูง
เดี๋ยวยกครับ
นะครับภายนอกภายในแต่งครบมาก
ครับ
นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งนะของรถของเฮียนะของเราก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการตกแต่งวันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากเฮียไปเยอะมากสำหรับใครที่อยากจะหาแรงบันดาลใจในการตกแต่งรถเฮียหรือว่าอยากจะดูพวกชุดแต่งต่างๆสามารถเข้าไปติดตามเฮียได้ที่ไหนบ้างครับ
ใช่ ครับ ครับ ได้ที่เพจ Ter studio นะครับ Facebook Ter studio TikTok ของ TER อันนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ wide body
ครับ
ของตัวกระบะกับ SUV ครับอันนั้นจะเป็นพวกแบบยกสูง wide body เลย
หลักๆเลยอย่างที่บอกว่า Ter studio เนี่ยก็คือเป็นในส่วนของการออกแบบ
ใช่ครับ
ก็จะมีอะไรใหม่ๆอะไรแปลกๆที่จะโพสให้เพื่อนๆได้ชมกัน
ครับ ครับ
นะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์สินค้าเลยก็จะมีวาซูม่า
ครับ ครับได้
นะครับมีได68นะครับก็สามารถเข้าไปดูสินค้าได้
ครับ ครับใช่
สำหรับใครที่เป็นสายรีโวนะเฮียถ้าเกิดว่าอยากที่จะขายอะไรแต่งรีโวสมมติเรามีของอยู่แล้วอยากจะขายตอนนี้เขาก็มีกลุ่มให้เราเข้าไปซื้อขายได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากที่จะหาอะไร
ครับ ครับ อ่า อ๋อ อ๋อ อ่า
ก็สามารถเข้าไปหาในกลุ่มนี้ได้
โอ้ดีเลยดีเลย
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็สามารถ search เข้าไปได้เลยเป็นชื่อกลุ่มซื้อขายป้ายยาชุดแต่งรีโว
ครับ
Hilux Revo ครับสำหรับใครอยากจะได้อะไรก็ลองเข้า
ครับ
search หาดู
ลองเข้า search หาดูครับอยากแต่งสวยๆเดี๋ยวผมไปโพสต์แล้วก็ทักเข้ามานะครับ
นะครับ นะครับเดี๋ยวเพื่อเฮียจะเข้าไปโพสต์อะไรต่างๆนะครับเพราะต้องบอกเลยว่ารูปแบบการตกแต่งของเฮียเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากๆนะครับ
ครับ ครับ หลากหลาย ครับโดยเฉพาะรีโวเนี่ยเข้ามาจบแน่นอนครับ
โอเคไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามาถ่ายตัวสูงของเฮียกันต้องบอกเลยว่าตัวสูงของเฮียเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
มีทั้งตัวที่เป็นแนวออฟโรดมีทั้งตัวที่เป็นแนว
ใช่ครับ
wide body
ใช่ครับ
นะครับโอเคสำหรับใครเข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับใครที่เป็นสายรีโวอย่าลืมนะครับเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับอยากดูแบบไหนอยากเห็นแบบไหนครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้ครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ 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 ครับผม ครับผมสวัสดีครับ